อ่ะทีนี้เราดูเหรียญร้อยปี นี่เหรียญร้อยปี เหรียญแท้ ดูหูเจาะ นะ ลักษณะของหูเจาะ นะ และกระไหล่ตัวนี้แหละที่เพื่อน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 ๆสามารถหาซื้อเหรียญที่ไม่แพงอ่ะมาฝึกดูกระไหล่ เหรียญรุ่นนี้นี่ ผลิตจากโรงกษาป นะครับโรงกษาป ประเทศไทยนี่แหละสิทธิการนี่แหละนะครับ เนี่ย เราเอาเหรียญแบบนี้ไว้ดูว่าเออผิวเป็นยังไงแล้วดูหูเหรียญธรรมชาติหูเหรียญเป็นยังไงเนี่ยตัวหนังสือแบบนี้เนี่ยถ้าท่านเห็นอย่างเงี้ย เป็นลักษณะของเหรียญที่ ผลิตจากโรงกษาปนะครับ อืม แล้วดูเม็ดตาเห็นไหม ลึก ชัด อันนี้เป็นบล็อกแตกด้วยนะครับหมายถึงว่า พอปั๊มเหรียญไประยะหนึ่งแล้วบล็อกชำรุดใช่ไหมครับอ่าแตก เราก็จะเห็นร่องรอย เหรียญนี้จัดว่าเป็น เป็นเหรียญที่ น่าน่าเก็บนะครับเพราะว่าอยู่ในชุดของวัดระฆังร้อยปี นะครับ เนี่ยลักษณะของกระไหล่นี่แหละที่จะเอาไว้ศึกษาว่านี่คือกระไหล่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเห็นไหมว่ากระไหล่เป็นอย่างเงี้ย มันง่ายที่เราเราจะเอาไว้ศึกษาเหรียญ ดูหูเหรียญนะครับดูการเจาะตาไก่เนี่ยนะครับ แล้วนี่ อันนี้คือเหรียญชิวอิก เหรียญชิวอิกของหลวงปู่คำพันธ์ เนื้อทองแดงนี้ สร้างเท่าไหร่ประมาณ สองพัน เหรียญเองมั้งนะครับปกติแล้วเขาจะต่อโค้ดตรงเนี้ยตรงนี้จะต่อโค้ด แต่เหรียญเนี้ยไม่ไม่ได้ต่อโค้ดอ่ะฝนมาแล้ว เนี่ยลักษณะหูเหรียญตาไก่อย่างเงี้ยใช่ไหมกะหูเจาะของเขาเนี่ย เดิมๆธรรมชาติของหูเจาะเป็นแบบนี้ นะมันจะมีแตกด้วยนะมันจะทำให้เราดูเอาไว้ศึกษาว่า เหรียญน่ะ ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยมันจะมีมีธรรมชาติของการสร้างมันเป็นแบบนี้แหละ นะครับ นะ คณะศิษย์ ดาวสมเด็จนะครับกาฬสินธุ์นะครับคุณพ่ออะไรนะคันชิต สร้างถวาย เหรียญชีวิตเหรียญนี้เนี่ย คนฮ่องกง เขา บูชากันไปเยอะ เหลืออยู่ในประเทศไทยไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ อ่า